องุ่นเคียวโงะเอามาหั่นเอาแต่ลูกองุ่นเคียวโงะกันนะ
ว้าวน่ากินจุงเดี๋ยวก้านอ้อมยังไม่ได้เอาก้านออก
เสร็จแล้วก็เอาเข้าไป เอาไปคั้นเอาไปคั้นเอาออกแล้วออกแล้วเครื่องคั้นอยู่ตรงนี้เอาไปปั่นก่อน
เม็ดมดเปลือกนะก้านเกินนะปั่นให้หมดเลยนะบองใบด้วย
เอาไปปั่นเป็นน้ำสมูทตี้กันนะแล้วก็ชีสขายไปได้เลยส่วนผสมทุกอย่างก็เทรวมกันยำรวมมิตรกันไปเลยเสร็จแล้วแล้วก็เอาเข้าไปปั่น shake shake กันนะ
รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า
ต้องลองดูเมนูใหม่สวัสดีนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดร้านขายน้ำกันนะคะซึ่งร้านขายน้ำของเราเนี่ยก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะแถมลูกค้ายังเข้าเยอะอีกต่างหากโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเปิดร้านขายน้ำกันเลยยาฮูแล้วตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการเปิดร้านขายน้ำร้านใหม่ของเรากันแล้วเดี๋ยวเราไปชงเครื่องดื่มไปขายให้ลูกค้ากันดีกว่านะแล้วแต่เราจะตั้งชื่อร้านของเราว่าอะไรดีล่ะร้านขายน้ำโบ๊ะบ้าก็แล้วกันและนี่ก็คือการเปิดร้านขายน้ำวันแรกของเราร้านของเราเนี่ยก็ยังเป็นเลเวลที่1อยู่นะก็คือยังเป็นเลเวลแรกๆอยู่อะเนาะเฮ้ยมีลูกค้าเข้ามาในร้านคนแรกแล้วล่ะเชิญเลยค่ะคุณลูกค้าจะสั่งอะไรดีล่ะคะ
นี่ไงลูกค้าสั่งมาแล้วลูกค้าบอกว่าจะเอานมชาน้ำแข็งไข่มุกแล้วก็น้ำเชื่อม
อ๋อลูกค้าต้องการชานมไข่มุกได้เลยจัดให้แล้วก็ต้องมาหยิบแก้วกันก่อนเนาะแล้วก็วางไว้แบบนี้ก่อนจากนั้นก็ไปหยิบนมแล้วก็ชาแดงมาแล้วก็ใส่วัตถุดิบลงไปแบบนี้หลังจากนั้นก็ไปหยิบน้ำแข็งก้อนมาใส่เข้าไปอีกทีนึงเดี๋ยวนะลืมไปต้องใส่ไข่มุกด้วยคุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะแล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่น้ำตาลไซรัปด้วยนะเราจะใส่แค่ 1ช็อตเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเข้าเครื่อง
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
shake shake กันนะ เครื่อง shake อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เครื่อง shake อยู่อันนี้
เฮ้ยอ้อมยังไม่ได้ปิดฝาเลยเช็คได้ยังไงเนี่ย
ฟึบ ฟิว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 
เดี๋ยวก็คงมาหมดหรอก
นี่มันเครื่องมือใหม่ของเราเลยนะดูดีๆดิมันคือแก้วโลหะที่ปิดฝาแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมิน่ามันไม่หก
เป็นเครื่อง shake เฉพาะเลยนะไม่งั้นก็อดกินอ่ะหกเลอะเทอะเปื้อนหมด <laughs> และนี่ก็คือเครื่องซีลไว้สำหรับปิดฝาแก้วเครื่องดื่มของเรานะแค่นี้เขาก็จะซีลให้เราเรียบร้อยพร้อมกับหลอดดูดได้แล้วค่ะคุณลูกค้าเราไปส่งลูกค้ากันนะ
โอ้ว้าวน่ากินจุงเบย
ได้เงินมาตั้ง5 บาทแน่อ๋อแล้วได้กำไรแก้วละ5 บาทเหรอ ลูกค้าเป็นนารูโตะหรือเปล่าอ่ะผุดออกมาจากดินน่ะอ๋อเขาผุดออกมาจาก
ขึ้นมาไงเนี่ย
trapdoor
แก้วที่สองเขาบอกว่าเขาอยากกินชาน้ำแข็งไข่มุกแล้วก็น้ำเชื่อม
ได้เลยจัดให้หยิบชาแดงมาก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งแล้วก็ไข่มุกเดี๋ยวนะมันตักยากนิดนึงนะคุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะได้มาละเราตวงส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็เอาใส่แก้วลงไปแบบนี้ชื้อฟืบนี่มือใหม่หัดชงก็แบบนี้นี่แหละ
เขาบอกเลยนะครับคุณลูกค้าไข่มุกของเราเนี่ยต้มสุกใหม่ๆทุกวันเลยนะครับ
เขาบอกว่าแป้งไข่มุกของเราเนี่ยทำจากไข่มุกอันดามันเลยนะ
โอ้โหติดคอตายไหมเนี่ย
<laughs> อันนั้นไม่น่าใช่มันน่าจะเป็นเครื่องประดับหรือเปล่าพี่เคน อันนั้นคนละไข่มุกกันเปล่าเราก็ต้องเอามา shake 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 กันนะโอ้ยเราอยากชิมเองเลยอะว่าฝีมือของเรามันจะเป็นยังไงนะ
ว้าวสีสวยจุง
ต้องไม่ลืมซีลให้กับลูกค้านะไม่อย่างนั้นน่ะเราก็จะได้เงินน้อยลงอะนะถ้าเราทำตามไม่ครบเมนูที่เขาสั่งมาเนาะ
ปกติซีลแก้วเนี่ยเขาหมุนแค่นิดเดียวนะโอ้โหนี่ซีลรอบแก้วแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยของเรามันแบบสุญญากาศน่ะนี่ไงได้แล้ว
โอ้ดูสีสิ
มีหลอดดูดให้พร้อมเลยนะ
น่ากินจังมาแล้วครับคุณลูกค้า
ชื่อเมนูว่าชาโบบะ <laughs> อุ้ยลูกค้าให้ติปด้วยล่ะ
นี่มันหมู่บ้านนารุโตะแน่ๆเลย
ได้มาตั้งหลายบักน่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีลูกค้าโผล่มาจากแผ่นไม้อีกหรือเปล่าอ่ะนั่นไงมาแล้วโอ้ยยิ้มแฉ่งมาเลย
นั่นไงมาแล้ว เฮ้ยเขาอยากกินนมน้ำแข็งกันแล้วก็น้ำเชื่อม
อ๋ออยากกินนมเย็นใช่เปล่าได้เลยได้เลยเอาหวานปกติใช่ไหมคะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ร้านเราสามารถใส่น้ำตาลได้ถึง6ช็อตเลยนะครับคุณลูกค้า
โอ้โหนั่นเบาหวานขึ้นตาก่อน <laughs> เดี๋ยวก็น้ำตาลในเลือดสูงพอดีเราจะต้องรักษาสุขภาพให้คุณลูกค้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเกินไปเราจะใส่น้ำตาลเชื่อมเนี่ยแค่ช็อตเดียวเท่านั้นนะ
แต่ 2-3 ช็อตเราไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ
ใช่แต่ถ้ายิ่งใส่เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นเท่านั้นนะแต่ว่า
เดี๋ยวยกให้ทั้งตู้เลย
อย่าทำเกินเมนูดีกว่าไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะขาดทุนก็ได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกค้าจะจ่ายเงินเราแก้วเราเท่าไหร่อะดี
โอ้ยน่ากินจุงชาหอมจุงเบย
ทำเป็นหุ้นไปได้ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าชาร้านของเราเนี่ยราคามันจะยังไม่นิ่งนะราคามันจะขยับขึ้นขยับลงตลอดเลยนะเนี่ย
พี่เคนว่านะเราจะขาดทุนก็เพราะไอ้พลาสติกห่อแก้วนี่แหละโอ้โหมันหมุนกี่รอบเนี่ย
ลูกค้าจะกลับบ้านก่อนนะดิลูกค้าจะรอไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้แล้วค่ะนมเย็นได้แล้วค่ะคุณลูกค้าเชิญดื่มให้อร่อยนะคะ
อุ้ยคุณลูกค้าคนถัดไปมาแล้ว
มีความรู้สึกว่าเหมือนลูกค้าจะกินชาเลยนะนั่นไง
นี่ไงเขาอยากกินชาน้ำแข็งน้ำเชื่อม
อ๋อลูกค้าอยากกินชาเย็นอุ้ยเมนูโปรดของเราเลยนะเดี๋ยวต้องหยิบแก้วก่อนถ้าไม่มีแก้วกินไม่ได้นะใช้ขันแทนไม่ได้ <laughs> หยิบชาแดงแล้วก็น้ำแข็งมาแล้วเนาะใส่ส่วนผสมวัตถุดิบลงไปหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลด้วยแล้วใส่น้ำตาลเชื่อมไซรัปลงไปเหมือนเดิมนะ1ช็อตฟืดฟืด
โอ้ว้าวน่ากินเวอร์
แล้วก็เอาเข้าไปเช็คหน่อยก็ได้นะ
โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้วอีกแล้ว
แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราทำไม่ทันจริงๆเราอาจจะไม่ต้องเช็คก็ได้เนาะเราอาจจะซีลแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปเลยก็ได้นะแต่ว่า
ให้ลูกค้าไปเขย่าเองไหม
เงินเราจะได้น้อยลงนะแต่ว่าตอนนี้เรายังพอมีเวลาแล้วก็ลูกค้ายังไม่เยอะเนี่ยเราก็ซีลให้ลูกค้าบริการไปก่อนก็แล้วกัน
แต่อันที่จริงนะไม่ต้องเขย่าไม่ต้องซิลก็ได้เอาให้ลูกค้าเอาไปเขย่าให้กระเด็นใส่หน้าเลย
บางทีลูกค้าเขาก็ชอบไปแบบเขย่าเองนะไปเช็คเช็คเองอะไรประมาณเนี้ยวันนี้เราขายจนค่ำแล้วเหรอเนี่ยมาดูดิว่าวันนี้ได้เงินเท่าไหร่อ่ะโอ้โหได้ตั้ง27 บัตรเลยเหรอ
อ๋อกำไรดีน่าดูเลย
เอามาเซ้งร้านใหม่ดีกว่ามั้ง
ว้าวนี่เราสามารถอัปเกรดร้านไปเลเวล2ได้เหรอเฮ้ยแต่พี่แค่อยากมีเสื้อก่อนนะ
อ๋ออยากมีชุดพนักงานก่อนใช่เปล่า
เราต้องมียูนิฟอร์มซินี่ไง
โอ้ยน่ารักอันที่สองก็สวยนะ
อุ้ยสีแดงก็หล่อแล้วโอ้โหชุดข้างหลังนี่มันอะไรเนี่ย
อุ้ยแต่ว่ามันต้องใช้เงินตั้ง25 บัตรเลยนะเรามาเซ้งร้านที่สองกันก่อนดีมาก
นี่เลยพี่เคนโดก่อนละ
เอ้ยพี่เคนเงินหมดแล้วอ่ะ
ว้าวดูชุดพนักงานสิโอ้โหยังสวยเลย
เอ้ยเอามาให้เขากันเลย
เอาไปลองซิ
ไปเดี๋ยวเขานำทีมก่อน
แบ่งคนละ 2ชิ้นได้ป่ะเอามารองเท้าไปอย่างเดียวก็พอละ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่เคนมันต้องมาครบชุดมันเป็นเซตกันนะไม่ไงโอ้โหสีแดงซะด้วย
โอ้โหยูนิฟอร์มร้านเราสวยๆ
อุ้ยแต่ว่ายูนิฟอร์มอ่ะมันก็เทียบกับฝีมือการชงชาของเขาไม่ได้หรอกนะชาโบ๊ะบ้าของเขาเนี่ยอร่อยที่สุดใน3โลกก็แหละเราไปปั๊มเงินมาแล้วเรามาเซ้งร้านกันดีกว่าชึบใช้แค่25 บาทเองเนาะนี่ไงร้านขายน้ำโบ๊ะบ้าของเราร้านที่2
อุ๊ยตังเหลือ
เราจะเซ้งร้านที่3กันเลยเนาะเราจะ up level ร้านของเราเนี่ยให้เป็นเลเวล3นะซึ่งก็ต้องใช้เหรียญทองนะคะหรือว่าเหรียญ coin เนี่ย70เหรียญด้วยกันนะแล้วก็กดอัปเกรดเลยเราก็จะได้ร้านที่คาวาอี้โบ๊ะบ้าของเรามา
โอ้โหร้านชมพูชมพู
มาละพร้อมทำงานวันต่อไปของเราแล้วเนาะ
แล้วก็ทำยังเหลือซื้อเสื้อด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ลืมไปเราต้องมียูนิฟอร์มนะถ้าอย่างนั้นเขาโลกของเก่าให้พี่เคนแล้วกัน <laughs> แล้วเขาก็ใส่ชุดสีชมพูลายโดนัท
โอ้โหมีบนหัวเลย
นี่ดูดิเสื้อเขาน่ากินเปล่าหมวกเขาน่ากินมากเลยนะ
ทำอาหารกระเด็นยังไงถึงหัวเลย
มันเป็นชุดโดนัท <laughs> โดนัทมีรูตรงกลางไปกันเถอะเราก็จะเริ่มงานกันต่อเลยเนาะร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่3ของเราค่ะที่เราเนี่ยจะเข้าไปขายเครื่องดื่มใหม่ของเรานะ
โอ้โหร้านยังใหญ่เลย
มันก็จะมีเมนูน้ำเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ
มาถ้าอย่างนั้นนะเมนูแรกนมชาน้ำแข็งถั่วแดงแล้วก็น้ำเชื่อม
ได้เลยเราจะหยิบน้ำนมมาก่อนเนาะแล้วตามด้วยชาแดงแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็ถั่วแดงเรดบีทโอ้โหมีความล้นเกิดขึ้นแล้วก็นี่เลยลืมหยิบแก้วโอ้ยถ้าไม่มีแก้วนี่แบบแย่เลยนะเนี่ยใส่ถั่วแดงน้ำแข็งชาแดงแล้วก็นมลงไปหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลไซรัปลงไปค่ะฟืบมันลงแก้วเปล่าวะเหมือนมันจะไม่ลงแก้วไว้นะเนี่ย
เฮ้ยมันเอานอกแก้ว หมดกัน
<laughs> มันลงแก้วตรงไหนเนี่ยได้แล้วก็เอามาเช็คก่อนนะเราจะต้องคนให้เข้ากันหรือว่าเช็คให้แบบส่วนผสมวัตถุดิบเนี่ยมันลงตัวแล้วก็เข้ากันมันจะได้นัวๆเนาะ
เฮ้ยแย่แล้วอ้อมพี่เคนว่านะสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้ว
ทำไมหรอ
พี่เคนว่าลูกค้าจะรอร้านเราไม่ไหวนะเนี่ยขั้นตอนเรามันนานเกินน่ะ
โอ้ยลูกค้าต่อแถวไปถึงดาวอังคารแล้วอะดูดิ
นี่แค่ทำแก้วแรกนี่ลูกค้าจะหนีจากร้านหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดละรีบไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากันชึบคนนี้นี่แหละนั่นไงได้เงินมาแล้วนิดหน่อยก็ยังดีนะ
แก้วถัดไปแก้วถัดไปนมชาน้ำแข็งทาโร่บอลแล้วก็น้ำเชื่อม
ได้เลยได้เลยกำลังหยิบกำลังหยิบแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนี่ไงโอ้โหทาร์บอลไอ้มันน่ากินว่ะทาร์บอลอ่ะแต่ว่าในชีวิตจริงกินไม่เป็นอ่ะ <laughs> มันแบบว่าอาจจะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ปะ
มันไม่ย่อยเลยนะ หรือเราลิ้นไม่ถึงไง
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วมันพวกลิ้นจระเข้นะกินอะไรก็ไม่รู้สึกกินอะไรก็อร่อยไปหมด เอามาเช็คกันนะ นี่ไงส่วนผสมของเราเป็นสูตรลับเคล็ดลับของร้านเราโดยเฉพาะเลยนะ ความลับที่บอกกันไม่ได้ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยนำเข้ามาเลยนะไอพี่เคนเมนูต่อไปแล้วเข้า
ต่อไปนมน้ำแข็งวุ้นมะพร้าวน้ำเชื่อม
ได้เลยได้เลยรอแป๊บหนึ่งกำลังตักอยู่โอ้ยน้ำแข็งมาเป็นก้อนเบ้อเร่อเทอเลย
น้ำแข็งมาส่งยังเนี่ย
นี่วุ้นมะพร้าวมีวุ้นมะพร้าวด้วยนะอุ้ยน่ากินอ่ะจริงๆมันน่าจะมีวุ้นว่านหางจระเข้ด้วยนะอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะชอบกินวุ้นว่านหางจระเข้เนาะ
เป็นอาโลล่า
แต่ว่าวุ้นมะพร้าวก็อร่อยนะมันหนึบหนึบดีเนาะตีไงได้ละเอาเช็คกันออกมาเนี่ยไม่รู้ว่าน้ำมันจะเป็นสีอะไรนะโอ้ยหมุนติ้วๆเลย
ลูกค้าหนีหมดร้านแล้วอ้อมงานงอกแล้ว
ไม่ทันกินแล้วโอ้หายอยากก่อน
ไม่ต้องสิวแล้วมั้งพี่เคนว่า
ไม่ซิลละเสิร์ฟเลยไม่งั้นไม่ทันนะดูดิลูกค้าต่อแถวกันไปถึงไหนเนี่ย
ต่อไปต่อไปต่อไป
เฮ้ยมีคนแซงคิว
ถั่วเหลืองนมน้ำแข็งน้ำเชื่อม
อ๋อได้หยิบแก้วกันนะเอาวางไว้ก่อนแล้วก็นี่ได้แล้วได้ละถั่วเหลืองถั่วเหลืองได้ละอ๋อคนนี้เขาชอบกินนมถั่วเหลือง
ด่วนเลยอ้อมรีบแปลงร่างเป็นโฟอาร์มเร็ว
โอ้ยแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วต้องบอกว่าต้องให้เครื่องอ่ะมันทำงานเร็วกว่านี้ speed กว่านี้ได้เปล่าวะ
พี่เคนว่าเราต้องจ้างคนเพิ่มอ่ะ
เขาไม่ให้จ้างลูกจ้างเขาให้เราทำเองอะดิคล้ายๆกับพวก simulator ไงอุ้ยเร็วๆดิ shake ให้มันเร็วๆหน่อย
โอ้โหปั่นนานกัน
โอ้โหแค่นี้ก็เขย่าเท่ากันแล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยต่อไปเอาไหนดีอันไหนดีนี่เอาอันนี้แล้วกันมะม่วงน้ำน้ำแข็งไข่มุกน้ำเชื่อม
มะม่วงอยู่ในตู้เย็นเอามะม่วงออกมาจากตู้เย็นต้องใช้น้ำเปล่าด้วยเนาะนี่เลยแล้วก็
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งได้แล้วแล้วก็แก้วน้ำแก้วน้ำเอาวางตั้งแก้วน้ำไว้ก่อนแล้วก็เอามะม่วงเนี่ยเอามาปอกเปลือกแล้วก็หั่นหั่นกันนะหั่นเป็นชิ้นๆไม่มีเมล็ด
อ้าวเฮ้ยแล้วเม็ดอ่ะ หั่นเม็ดเข้าไปด้วยเหรอ
<laughs> แล้วก็เอาเข้าเครื่องคั้นน้ำหลังจากที่ปั่นสมูทตี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปหยิบไข่มุกมาใส่ด้วยนี่รอก่อนรอคั้นก่อนคั้นละเต็มแก้วละโอ้โหไม่กล้ากินนะเนี่ยกลัวแบบว่าท้องเสียจุดๆอันนี้มันสูตรไหนเนี่ยมันน่าจะเปรี้ยวอมหวานนะเปล่าเราก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะเฮ้ยเขาทิ้งเม็ดไปแล้วไม่มีเม็ดแต่ว่ามันคือมะม่วงอกร่องหรือเปล่า
แล้วปั่นเม็ดไปด้วยนะมันจะมีแคลเซียมนิดหน่อยนะ ดูดแล้วมันจะติดคอไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ้อมทำอะไรให้ลูกค้ากินเนี่ย
ไอ้กันลูกค้าเขา request มะม่วงอกร่องสมูทตี้ไงล่ะ
ไม่ขายได้ไหมแก้วเนี่ย <laughs> น่ากลัว
<laughs> เดี๋ยวมันจะมีใส่ชีสด้วยนะ
โอ้โหน่ากลัวเดิมอีก
เคยเห็นชาใส่ชีสหรือเปล่ามันอร่อยนะพี่เคนยังไม่เคยกินชาใส่ชีสใช่เปล่า
มาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินแตงโมน้ำน้ำแข็งแล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะ
แตงโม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 อ่ะแตงโมได้ละเอาไปทั้งลูกเลยแล้วก็มาผ่าเปลือกเนี่ยไม่ต้องเอาเม็ดนี่เก็บมาด้วย
โอ้โหเปลือกด้วย ตายแล้ว
เอาเข้าเครื่องคั้นก่อน
โอ้เครื่องปั่นเราต้องดีมากนะมันปั่นเม็ดเรียบร้อยหมดเลย
เครื่องคั้นของเราเนี่ย มันแยกกากออกให้เสร็จเลยนะนี่เลยใส่น้ำเปล่ากับน้ำแข็งเพิ่มด้วยไว้คั้นเสร็จแล้วโอ้โหเต็มแก้วพอดีเลยแถมให้ลูกค้าไปด้วยฟึบเสร็จแล้วเช็คเลยไม่ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องเช็คแล้วอ้ำเร็วเข้าลูกค้าจะหนีแล้ว
เพราะว่าแตงโมมันหวานอยู่แล้วอะเนาะไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะ
คิดซะว่าเป็นค็อกเทลนะไม่ต้องเช็ค
เสิร์ฟเลยได้แล้วค่ะลูกค้า
นี่ลูกค้าคนถัดไปเขาจะหนีแล้วถั่วเหลืองนมน้ำแข็งวุ้นมะพร้าวแล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อม
ลูกค้าบอกว่าครั้งเดียวพอตอนหลังไม่มาแล้ว <laughs> โอ้ยคุณลูกค้าได้โปรดกลับมาเถอะเดี๋ยวร้านเราจะเจ๊ง
วันนี้เราเปิดวันแรกนะแล้วก็เปิดวันสุดท้ายด้วย
<laughs> เปิดวันแรกแล้วก็วันสุดท้ายด้วยแหละ
เจ๊งในวันเดียวกัน
<laughs> เจ๊งกระบงแน่เลย
ไปกู้ธนาคารไหนเขาร้องไห้นะบอกเลย
โอ้ยก็เราทำไม่ทันเลยสักเมนูอ่ะโอ้ยคิดดูดิเมนูแต่ละอันน่ะใส่ท็อปปิ้งไม่ซ้ำกันเลยอ่ะแล้วมันก็ทำไม่ทันน่ะแถมมีหลอดจำกัดด้วยอ่ะเวลาจำกัดด้วยนะไม่งั้นลูกค้าจะไม่พึงพอใจนะ
ลูกค้าจะหนีแล้ว นี่คนถัดไปคนถัดไป
เฮ้ยมีคนแซงคิวอีกแล้ว
ถั่วเหลืองน้ำแข็งคาโรบอลน้ำเชื่อม
ทำไมเขาไม่ไปต่อแถวข้างหลังอ่ะ
ทางนั้นต้องทำให้คนแซงคิวก่อนละเอ้าไอ้คนข้างหลังทำไม่ทันแล้ว
ถ้าทำไม่ทันให้เขากลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงอาจจะมาใหม่ก็ได้นะน้ำแข็งน้ำแข็งแล้วก็มีทาโร่บอลด้วยนมถั่วเหลืองได้แล้วใส่เข้าไปก่อนยัดยัดเข้าไปก่อนทำไม่ทันแล้วโอ้โหแค่นี้ก็มือเป็นระวิงแล้วนะอยากจะแยกร่างออกมาขายอ่ะ
กดน้ำเชื่อมไม่ลงแก้วอีกแล้ว
อันน่ามันอาจจะซึมซับไปแล้วก็ได้นะแล้วเข้ามาเช็ค
ซึมผ่านก้นแก้วนะ
<laughs> ซึมออกข้างนอกหมดเลย
<laughs> มันไหลย้อนกลับเข้ามาได้ไง
แรกๆมันก็ลงแก้วดีนะหลังๆไม่ลงแก้ว <laughs> โอเคเช็คเรียบร้อยไม่ต้องซีลแล้วนะคะคุณลูกค้าเชิญเลยค่ะดูดฟึดๆนะคะคุณลูกค้า
เดี๋ยวก็กินหมดแล้วนะครับไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ
กินไม่แบ่งระวังติดคอนะคะคุณลูกค้า
นี่แค่ถัดไปถัดไปถั่วเหลืองน้ำแข็งแล้วก็ใส่ถั่วแดงด้วยแล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อม
โอ้โห เดี๋ยวเมนูนี้นมถั่วเหลืองอีกแล้วเหรอได้เลยเมนูเพื่อสุขภาพ
ขายดีขายดี
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะต้องมีถั่วแดงด้วยนะไปเลยใส่เข้าไปนี่ออกมาจะเป็นสีแบบแนวไหนก็ไม่รู้อ่ะเช็คกันละกันน้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่แล้วไม่น่าจะทันนะ รู้สึกว่าไม่ต้องซีลแล้วมั้งถ้าซีลว่าคงจะไม่ได้กินน่ะน่าจะกลับบ้านก่อนเอาล่ะรีบไปเสิร์ฟกันชึบนี่เลยเสิร์ฟด้วยความไวแสง
นี่แค่ถัดไปเอาอะไรเดียถั่วเหลืองแล้วก็นมน้ำแข็งไม่ใส่น้ำเชื่อม
เมนูต่อไป โอ้โหเดี๋ยวนะ
ของใครก็ไม่รู้
นมถั่วเหลืองอีกแล้วเหรอ
ใครสั่งยกมือขึ้น
จำไม่ได้ว่าใครสั่งอะนะทำไปก่อนก็แล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยต้องมีคนรับเมนูแน่ๆเลยแหละเฟิร์บใส่เข้าไปยัดเข้าไปก่อนนะเอาละได้ละเช็คกันแล้วกันไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งอย่างอื่นแล้วนะเพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาไม่เอาอย่างอื่นเลย
พี่เคนว่าคราวหลังเราต้องแจกเลขบัตรคิวนะ
<laughs> เป็นความคิดที่ถูกต้องมากเลยนะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
โอเคมาพี่เคน
แล้วก็ต่อไปมะม่วงน้ำน้ำแข็งทาโร่บอลน้ำเชื่อม
โอเคเอามะม่วงมาหั่นแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้กันก่อนเนาะแล้วก็เอาเข้าไปปั่นเป็นสมูทตี้แล้วก็คั้นน้ำอีกทีนึง
อุ้ยน่ากินจุง
ฟืดน่ากินมากเลยถ้ามันไม่ใช่มะม่วงนะแล้วก็หยิบส่วนผสมที่เหลือออกมาน้ำเปล่ากับน้ำแข็งเอาละแล้วก็ทาโร่บอล
พี่เคนว่าเดี๋ยวเราต้องไปสั่งข้าวเหนียวมาแล้วล่ะเผื่อทำแล้วข้าวเหนียวมะม่วงกินด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาพี่เคนเราขายน้ำเราไม่ได้ขายข้าวเหนียวมะม่วงนะ
เอาไว้กินเองไง
ไม่มีร้านเราเน้นขายน้ำอย่างเดียวนี่ไงได้แล้วสีเหมือนเรนโบว์เลยอ่ะ
ไม่ต้องปั่นแล้วลูกค้าจะหนีแล้วไปกันหมดแล้ว
กำลังมิกกันอยู่รอแป๊บหนึ่ง อุ้ยคุณลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้อนดิคะ
ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ
อันนี้ก็คือรีบจนมือจะเป็นลิงอะค่ะแค่นี้ก็จะเป็นลิงแล้วนะ
นี่แก้วนี้แก้วนี้มะม่วงน้ำน้ำแข็งวุ้นมะพร้าวแล้วก็น้ำเชื่อม
โอ้โหท็อปปิ้งเยอะนะเราน่ะขอจูนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราต้องหั่นมะม่วงกันก่อนนะชิบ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 
เอาแก้วมาเติมแล้ว
โอเคแล้วก็ใส่มะม่วงคั้นไว้ก่อนแล้วก็ไปหยิบน้ำเปล่ามากับน้ำแข็งแล้วก็วุ้นมะพร้าวเอาละใส่ส่วนผสมเข้าไปยัดเข้าไปก่อนนะเอาละได้ละแล้วก็เอาน้ำมะม่วงเทลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไซรัปอีก1ช็อตเอ้ยก็จะเสร็จแต่ละแก้วแล้วก็ยิ่งท็อปปิ้งเยอะเนี่ยเรายิ่งได้เงินเยอะนะเพราะฉะนั้นใส่เข้าไปเยอะๆเสียได้ว่ามีจำกัดนะจริงๆอ่ะเขามีจำกัดใส่ได้ไม่กี่อย่างแต่ว่าถ้ามันใส่ได้10อย่างก็จะดีเนาะ
อุ้ยอยากชิมสักแก้วอ่ะ ร้านเจ๊งพอดี
ล้นแก้วไปเลยนี่เลยค่ะคุณลูกค้าอุ้ยน่ากินนะมันเป็นเยลลี่มะม่วงอ่ะเอาล่ะตอนนี้เราก็ทำงานนะคะเก็บเงินมาได้100 coin ค่ะแล้วมาเซ้งร้านใหม่ของเรากันดีกว่านี่เลยร้านเลเวลต่อไปของเรา
อุ้ยอย่างหรูเลย
นี่มันเป็นร้านในฝันของเราเลยนะร้านขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเครื่องดื่มที่เป็นชีสเพิ่มขึ้นด้วยล่ะเป็นชาชีส
อ้าวงานงอกแล้วอ้อมเมนูไม่เห็นขึ้นเลย
อันนี้เครื่องปั่นชีสอยู่ตรงนี้
เมนูอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิแล้วเมนูมันต้องขึ้นที่กำแพงไม่ใช่หรอ
คุณลูกค้าสั่งอะไรบ้างครับเนี่ยดูไม่ออกเลย
ใครเอาเมนูไปซ่อนบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาแก้ววางก่อนตอนนี้
คุณลูกค้าเอาเมนูไปซ่อนไว้ที่ไหนหรอ
เฮ้ยบอดไม่อยู่นี่นะเอาคุณลูกค้าจะหนีหมดร้านแล้วว่ะอย่าเพิ่งไปครับคุณลูกค้าไปหมดแล้ว
เฮ้ยลูกค้างอนแล้วอ่ะ
แย่แล้วเอามาเจ๊งแน่ในงานนี้
ก็เราไม่รู้ว่าลูกค้าจะกินอะไรอะดีเราเลยยังไม่ได้ทำให้เพราะว่าเมนูมันยังไม่ขึ้นอะนะ
นั่นไงคุณลูกค้าชุดใหม่มาแล้วยินดีต้อนรับครับเอ๊ะอะไรอ่ะเฮ้ย
เมนู
เมนูไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเมนูมันไปแล้ว
เดี๋ยวไปเอากัน
เมนูมันไปอวกาศแล้วมันไปดาวอังคารแล้ว
วิ่งไปดูแล้วอ้อมแย่แล้ว
เมนูตกทะเลไปแล้ว
เมนูกลับมาก่อน
เมนูกลับมา
โอ้ไม่
อย่าเพิ่งไป
แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็พี่เคนเคยได้ยินป่ะว่ากินอะไรก็ได้ป่ะ
ก็เมนูอะไรก็ได้นะ
ใช่เมนูอะไรก็ได้
ถ้างั้นต่อไปนี้ร้านของเราจะขายแต่อะไรก็ได้นะ
ตามใจคนทำแล้วกันเนาะ
ถ้างั้นอันแรกเอาเลย
องุ่น
องุ่นนมน้ำแข็งชีสนะ
องุ่นเคียวเงาะเอามาหั่นเอาแต่ลูกองุ่นเคียวเงาะกันนะ
ว้าวน่ากินจุงเดี๋ยวก้านอ้อมยังไม่ได้เอาก้านออก
เสร็จแล้วก็เอาเข้าไป เอาไปคั้นเอาไปคั้นเอาออกแล้วออกแล้วเครื่องคั้นอยู่ตรงนี้เอาไปปั่นกัน
เม็ดมดเปลือกนะก้านเกินนะปั่นให้หมดเลยนะบองใบด้วย
เอาไปปั่นเป็นน้ำสมูทตี้กันนะหลังจากนั้นก็เราใส่เป็นนมก็แล้วกันนะนมแล้วก็น้ำแข็งจะได้เย็นๆนะแล้วก็ชีสขาดไม่ได้เลยต้องลองดูเมนูใหม่
นี่เลยเมนูใหม่จากร้านเลยนะครับ
เอาชีสเนี่ยแล้วก็มาปั่นในเครื่องปั่นชีสค่ะฟืบโอ้มันปั่นจริงหรือเปล่าหรือมันปั่นทิพย์เนี่ย
โอ้โหของจริงแล้วใช่เป็นยังไงอยากลองจัง
ถ้าอยากลองงั้นเดี๋ยววันหลังจะพาไปกินชาใส่ชีสนี่ไงได้ละได้แก้วชีสมาแล้วแล้วก็น้ำองุ่นมาแล้วเนาะหลังจากนั้นก็ส่วนผสมทุกอย่างก็เทรวมกันยำรวมมิตรกันไปเลยเสร็จแล้วแล้วก็เอาเข้าไปปั่น shake shake กันนะ
รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าเมนูอะไรก็ได้กำลังจะได้แล้วนะครับ
เอาลูกค้าบอกว่าไม่ได้สั่งเมนูอะไรก็ได้ไดูที่ตัวของฉันสิ
มันดูไม่ออกแล้วครับกินอันนี้แหละครับ
มันดูไม่ไหวอะลูกค้ามันหน้าตาคล้ายๆกันไปหมดเลย <laughs> แล้วก็อย่าลืมซีลให้ลูกค้าด้วยลูกค้าจะได้มีหลอดเอากลับไปดูดที่บ้านนะชึบได้แล้วนี
ได้แล้วครับคุณลูก่ค้าอ้าวไปหมดแล้ว
น้ำองุ่นใส่ชีสอ้าว
น้ำอะไรก็ได้มาแล้วครับ
ลูกค้าไปซะละเดี๋ยวไอ้ลูกค้าไม่รอเลย
สงสัยต้องกินเองนะเนี่ยมาใหม่แล้ว
จะรีบไปไหนของเขาเนี่ย
เสิร์ฟคนนี้
ลูกค้าใหม่มาแล้ว
เฮ้ยเมนูไปแล้ว
เมนูไปอีกแล้ว
โอ้ไม่
ทะลุร้านไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ต่อไปเอาแตงโมชีสน้ำแข็งน้ำเชื่อมก็แล้วกัน
เอาแตงโมนะได้เลยนี่น้ำแตงโมของเราฟื้บ
โอ้โหลูกค้าหน้ายั่วมากเลยดูหน้าเขาดิ
โอ้หน้าโหดมากเลยลูกค้าหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้อะเปล่าวะเราจะต้องใส่ชีสลงไปด้วยเคยดื่มน้ำแตงโมที่ใส่ชีสมา
ไม่กล้ากินเลยสยองอ่ะ
เขาก็ไม่กล้ากินเหมือนกันแต่ว่าเขาจะทำให้ลูกค้ากินนะ
โอ้โหดูลูกค้าหน้าเครียดใหญ่ละ
นี่ <laughs> ลูกค้าบอกว่าชิมหน่อยก็ได้นะ
ร้านนี้บริการยอดเยี่ยม5ดาวเลยนะรอก็นานนะเมนูอะไรก็ได้ตามใจคนทำนะแล้วก็ยังไม่อร่อยอีกต่างหากเนี่ย
เมนูตามใจฉันนะเอาใส่น้ำแข็งกันละกันแถมให้นะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เราเปิดร้านวันแรกนะคุณลูกค้า
อ๋อเราขายโอมากาเสะแล้วเนี่ยเพิ่งรู้
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ใส่เป็นทาโร่บอลแล้วกันเนาะนี่ใส่เข้าไป อ้าว
ฮะเติมเข้าไปอีกแล้ว
เดี๋ยวมันมีความรู้สึกเหมือนมันจะเต็มนะพี่คิน
<laughs> จะกินได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยแล้วกันเนาะ
บอกแล้วอย่าใส่เยอะเกิน
นี่ไงได้แล้วน้ำแตงโมปั่นของเขาเป็นไงล่ะน่ากินนะเปล่า
ก่อนขายนี่ลองชิมยังเนี่ย
มาเป็น layer เลยนะอ๋อไม่ต้องชิมหรอกอร่อยทุกอย่างกับร้านเราอะ
โอ้โหดูหน้าลูกค้าเขาเครียดทุกคนเลย
เอามาเช็ คก่อนนะ
เขาบอกเปลี่ยนร้านทันไหมเนี่ยสั่งแล้ว
เปลี่ยนร้านไม่ทันแล้วคุณลูกค้าหลงเข้ามาแล้วอ่ะอย่าหวังว่าจะได้ออกไปเลย <laughs> โอเคน้ำแตงโมเสร็จแล้วแล้วก็ไปซีลให้ลูกค้าหน่อยละกันเนาะ
พี่เคนว่าเราต้องทำห้องน้ำไว้ให้ลูกค้าล่ะเปิดคลี่แตกนะ
ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เอ้ยของเราสดใหม่พาสเจอร์ไรส์นะหวีอบโอโซน sterilize ฆ่าเชื้อมาแล้วนะรับรองว่ากินนี้ไม่ครีแตกให้คุณลูกค้า
ปัญหามันอยู่ที่ส่วนผสมต่างหากเรา
ใช่แล้วปัญหามันอยู่ที่วัตถุดิบที่เอามายำรวมกันนี่แหละ
ต่อไปเอาองุ่นแล้วกันนะองุ่นนมทาโร่บอลน้ำแข็ง
องุ่นอีกแล้วเหรอองุ่นก็องุ่นองุ่นเขียวเงาะ
พี่เคนชอบโมเดลองุ่นนะมันน่ารักดีอะ
ไม่มีองุ่นเขียวใส่มากกัดเหรอแล้วก็เอาเข้าไปเข้าเครื่องคั้นกันนะสมูทตี้กันแล้วก็เอาไปเลยดีนะเดี๋ยวทาโร่บอลก็น่าสนใจนะนี่เลยมันจะต้องใส่นมยำรวมมิตรกันไปเลยเดี๋ยวลองดูดิอ่ะใส่เข้าไปใส่ทาโร่บอลเข้าไปด้วย
อย่าบอกนะว่าอ้อมจะทำนมองุ่นน่ะ
ให้น้ำแข็งด้วย ชาลานมองุ่นก็อร่อยดีนะ
น่ากลัวมากเลย
หรือจะกินเป็นชาองุ่นก็น่าสนใจนะ
กินไปคนเดียวเหอะ
อันน่านี่คือสูตรเฉพาะของร้านเราเลยนะ
ลูกค้าถามขอกินองุ่นสดๆได้ไหม
รับรองเลยว่าลูกค้ามาซื้อวันนี้พรุ่งนี้ไม่มาละ
เข้าโรงพยาบาลกันหมดทั้งหมู่บ้านนะ
<laughs> ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลกันหมดเราจะซีลให้ลูกค้ากันนะชิบรอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า เครื่องของเราเนี่ยมันจะซีลช้านิดนึงนะ
ถ้าอย่างนั้นต่อไปอ้อมแก้วสุดท้ายก่อนปิดกิจการดีกว่า
ใช่แก้วสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดกิจการกันจริงๆอะนะ
เอาสุดท้ายเลยนะแต่ไม่ท้ายสุดนะมะม่วงชาน้ำแข็งชีส
อ๋อชามะม่วงใช่เปล่าได้เลยแล้วก็หยิบมะม่วงสุกออกมาแล้วก็มาหั่นๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็เอาเข้าเครื่องคั้นสมูทตี้ของเราชึบใส่เข้าไปรอมันคั้นแล้วก็ปั่นสมูทตี้นิดนึงเนาะ
รีบปิดกิจการเร็วก่อนอย.
แล้วก็หยิบชาเข้ามานะชาแดงก็ได้เนาะแล้วก็ตามด้วยชีสนี่ใส่ชีสด้วยแล้วก็เอาชีสไปปั่นก่อนปั่นปั่นปั่นแบบนี้มะม่วงของเราก็คั้นพอดีแล้วล่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยไม่งั้นมันจะกินไม่ได้นะนี่ชีสก็ได้แล้วเหมือนกัน
อร่อยเขาตามมานะ เสียดายนะเขาไม่มีชาบ๊วยแดงอ่ะพี่เคนชอบกินจุงเบย
<laughs> ไม่มีบ๊วยอะดิเอ้ยแต่มันมีท็อปปิ้งอย่างอื่นนะมันก็น่ากินดีนะโอเคค่ะเข้าไปเช็คเช็คเช็คกันนะวิชามะม่วงน่ากินไปอีกแบบนึงเนี่ยเอ้ยเห็นแล้วขนลุก <laughs> โอเคลองใส่แก้ววิสีสวยอยู่นะ
โอ้โหอะไรดำๆ <laughs> น่ากลัว ทำอะไรให้กินเนี่ย
เอ้ย สีสวยอยู่นะเอ้ยพี่เคนลองกินปะล่ะโอเคเดี๋ยวซีลให้ลูกค้าก่อนพร้อมกับหลอดนี่ไงเสร็จแล้วชามะม่วงของเขา
ยินดีให้บริการครับคุณลูกค้า
ชามะม่วงใส่ชีส
ถึงแม้เขาจะสั่งอะไรก็ไม่รู้นะไปซะแล้ว
ลูกค้ากลับไปแบบงงๆ <laughs> แล้วก็แก้วที่เหลือเรากินเองดีไหม <laughs> ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เปิดร้านขายเครื่องดื่มไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบร้านชาไข่มุกของเราแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย